ไหล่ครับ ก็คือเราเป็นคนที่อ่าตั้งแต่เด็กแพ้นมแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไรถึงแพ้นมนะทานนมไม่ได้เลยแล้วก็
กระดูกไม่ค่อยดี
ใช่ครับผมถูกต้องครับกระดูกเลยบางมากเลยครับ
ฟันก็ไม่ค่อย
ถูกต้องครับ
สุขภาพกระดูกจะแสดงออกมาทางฟัน สีคล้ำๆ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะคะ นางวิสาขาเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ฟันสวย
อืม
ฟันสวยก็แสดงว่าแคลเซียมในร่างกายดี
อืมครับ
กระดูกดี กระดูกนี่คือเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดการทรงตัวได้ดีสำคัญมากถ้าไม่มีกระดูกนี่ร่างกายกองเละเทะหมดเลยเดินไม่ได้
ครับ ครับ อืม ครับ
<laughs> นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กินนมไม่ได้
ครับพยายามกินอ่ากินได้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่รู้สึกว่าถ้าพยายามจะฝืนสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกว่าจะมีอ่าปฏิกิริยาต่อต้านออกมาจากร่างกายครับ
ค่ะ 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 เอ่อ เป็นก็เป็นกรรมวิบากกรรมที่มาขัดขวางนะคะ
ครับ
ที่ไม่ให้เราเนี่ยมีความสุขทางด้าน ให้เรามีปัญหาทางด้านกระดูก
อืม
แล้วจะปวดเมื่อยไหม
อาใช่ครับถ้านั่งนานๆแล้วจะสองข้างนี้จะปวดแบบ
ปวด ปวดไปถึงหลัง
มากๆเลยครับ เออใช่ๆครับผม
ค่ะ นะคะ รู้ไหมว่าทำกรรมอะไรไว้ถึงมาเป็น
อืม ถ้าผมคิดนะครับผมเคยน่าจะใช่หรือเปล่าตอนเด็กๆก็คือผมเคยเห็นหนูตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จับได้แล้วก็ผมเอาน้ำมันร้อนๆด้วยความเป็นเด็กราดใส่หลังเขาแล้วเขาก็ปวดทรมานมากแล้วก็ผมวิ่งไปวิ่งมาในกรงแล้วก็ผมรู้สึกผิดตั้งแต่นั้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เป็นภาพที่มาปรากฏตลอดเวลา
อาครับผมถ้าคิดถึงตอนไหนแล้วก็จะรู้สึกผิดตลอดเวลา
ค่ะ วันนี้ให้คุณอุทิศให้เขานะ เขาอยากได้บุญ
ครับผม
คือจริงๆเขาแค้นมากเลย เขาอยากให้คุณน่ะเป็นยิ่งกว่าที่เขาเป็น
อ๋อครับ
<laughs> นะจ๊ะ
ครับ
จึงมาถูกที่เผาเขาก็เหมือนมาเผาตัวเอง
อืมครับ
นะคะ แล้วจริงๆเป็นกรรมในอดีตชาติเนี่ยเคยทำลายรั้วผู้อื่น ไม่รู้ชาตินี้เคยทำป่ะ
รั้วผู้อื่นเหรอครับ
รั้วบ้าน
รั้วบ้านใช่ไหมครับ
อืม
อืมรั้วบ้าน
เสารั้ว แบบพังรั้วเขาอะ หรือขับรถไปชนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับรั้ว
เอ่ออาจจะเอ่อมีมีมีครับถ้าเป็นถ้าเด็กๆด้วยความแบบเอ่อมีมีครับก็คือประเภทว่าเอ่อเตะบ้างอ่าเตะรั้วบ้านเขาบ้างหรือว่าเดินที่ไหนแบบว่าเป็นคนอันอันธพาลใช่ครับผมอันธพาลนิดหนึ่งครับคือเตะไปทั่วอะไรเงี้ยครับ
อันธพาล เห็นอะไรก็ถีบ
ใช่ใช่ครับผม
เห็นอะไรก็
ใช่ครับผม
แล้วไปไปไปถีบรั้วเขาเหรอ
เอ่อเป็นคนใช่ครับผมคือเอ่อแย่นิดๆครับอ่าคืออันธพาลหน่อยครับเจอที่ไหนก็อันไหนบางครั้งก็ชอบเอาเท้าเท้าเขี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วเท้าชาบ้างยังอ่ะ
ยังครับถ้าเช้าก็คือเป็นตั้งแต่เด็กเลยครับเท้า
ก็นี่ไงนั่งขัดสมาธิยากปวดมากเนี่ย
ใช่ครับอันนี้คือเป็นตั้งแต่เด็กเลยครับ
ก็ก็ก็หนูใช้เท้าเป็นอันธพาลมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมล่ะ
ครับผม
นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องมาเป็นปวดเท้า
ครับอันนี้
นั่งขัดสมาธิไม่ได้
ใช่ครับผมก็คือเวลานั่งปุ๊บอ่าขามันจะเอ่อชี้ขึ้นมาเพราะว่าผมเคยรับอุบัติเหตุขาขึ้นมานะครับอย่างอย่างนี้นะครับ
จ้ะ
อันนี้ทำให้กระดูกเลยบิดตัวแล้วก็ผมอยากนั่งสมาธิเอ่อแบบดีๆแต่ว่า
อ๋อ จ้ะ นั่งไม่ได้
ขา นั่งไม่ได้ผม
ลองนั่งให้อาจารย์ดูสิ
ได้ครับ ก็คือถ้านั่งขาขวาทับขาซ้ายอย่างเงี้ย อย่างงี้ ก็คือจะเดขึ้นมาอย่างงี้
อ๋อนั่งแบบนี้เลยขาไม่ลง
ครับ ทุกวันนี้ผมเลยต้องใช้วิธีการนั่งแบบนี้แทน ครับผม แล้วก็นั่งสักพักจะ จะกดทับตรงนี้ปวดมากนะครับ แต่ผมอยากนั่งเหมือนชาวบ้านเขาได้
ค่ะ
นั่งได้นาน ๆ นะครับ ก็คืออาจจะขึ้นอย่างงี้ตลอดเวลาเลยครับ
ค่ะ อยากหายวันนี้ไหม
อยากครับ
<laughs> จะหายวันนี้ต้องรู้ว่าทำกรรมอะไรไว้กับเท้าแต่ว่าเป็นคนน่ารักมากเลยอ่ะที่ยอมรับว่าเด็กๆอันธพาลมากโดยใช้เท้า
ครับ
ถีบทุกอย่าง นะคะกระทั่งเตะคน
ครับ เวลา เวลาไหนเคาะ โตยังมีอยู่บ้างครับ คือว่าเวลาเจอของอะไรจะเก็บ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ บางครั้งก็ใช้เท้าแบบเขี่ย
ใช้เท้าเลย
ๆ ๆ บ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ารักมากเลยลูกที่กล้ารับ
อืม
นะจ๊ะแล้วหนูจะหายนะเนี่ย
อืม
นะจ๊ะ
ครับ
ยังไม่พอกระทืบเท้าด้วย
เอ่อ ใช่ครับ
นะจ๊ะ
ครับ
พระแม่ธรณีพิโรธ ก็จึงมาทำให้แบบนั่งไม่ได้อยู่เงี้ย
อืม ครับ
นะจ๊ะ หันเท้าไปทางพระก็เอา
โอ้ ใช่ ๆ ครับ เวลา เวลาถ้านั่ง นั่งสมาธิ หรือว่านอนอะไรบางครั้ง ก็คือผม
ค่ะ
ก็จะมีครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าชาตินี้ยันแก่ไม่หาย
อืม
คาเดอยู่เงี้ย
ครับผม
แต่วันเนี้ย ท่านจะให้อภัยนะท่านจะให้ลงวันเนี้ย
ครับขอบคุณมากครับ
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวตอนบำบัดเสร็จจะให้หายวันนี้
ครับ ขอบคุณมากครับ
ในฐานะที่รับสารภาพ
<chuckles>
แต่ท่านให้อาจารย์เห็นกรรมของหนูแสดงว่าท่านเมตตา
อืม
นะคะเดี๋ยวให้นั่งลงไปเป็นปาฏิหาริย์ไง
ครับ
หลังจากที่ได้ขอขมาพระพุทธองค์อันนี้มีมีการไถ่บาปสถานเดียวคือต้องขอขมาพระพุทธเจ้า
ครับผม
ขอขมาพระแม่ธรณี
ครับผม
นะคะทำบุญด้วยแรงกาย
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยต้องขอขมาท่านแล้วท่านจะให้อภัยเพราะถือว่าทำไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการไม่ผิดกฎหมายแต่ว่ามันเป็นการล่วงละเมิดล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรามาสสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับผม ปรามาส
แล้วก็ให้ทำบุญด้วยแรง
ครับ
ด้วยแรงเนี่ยเหลาไม้ให้ได้เก้าลำเอาดินออกจากฐานพีระมิดให้ได้เก้าปุ้งกี่แล้วก็ขนไม้ไปใส่ฐานพีระมิดโน้นให้ได้เก้าลำ
เก้า เก้า ครับผม
นะคะ แล้วก็ทำบุญอย่างน้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
นะคะแล้วก็หมั่นมา
ครับ
มาอุทิศบุญถวายพระพุทธองค์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สงเคราะห์ในวันนี้
ต้องเกร็งตรงนี้ตลอด อืม
ค่ะ
ครับ
นี่แหละ สิ่งที่ทำกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กระทืบเท้าใช้เท้าเขี่ยสิ่งของ
ครับ
ใช้เท้าทำลายผู้อื่นนะคะแล้วก็ใช้เท้าหันเท้าไปทางพระ <laughs> นะจ๊ะ
ครับ
อ่ะขึ้นมานั่งลูกเดี๋ยวหลังบำบัดเดี๋ยวดูใหม่ว่าเท้าจะลงไหมนะคะ
ครับผม
แต่อาจารย์เห็นภาพที่ลงแล้ว
อืม
ดีใจด้วยล่วงหน้านะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับ
รู้สึกว่าชีวิตมันได้เกิดใหม่ไหมถ้าเกิดเท้าลงไป
ใช่ครับผม รู้สึกว่าถ้างั้น คือเวลานั่งสมาธิน่าจะมั่นคงมากขึ้น
จ้ะให้หนูอุทิศชีวิตเลือดเนื้อร่างกายและวิญญาณถวายพระพุทธองค์ไปเลย
ครับผม
ให้ทำแต่ความดีละเว้นความชั่วและทำจิตใจให้ผ่องใสและหมั่นมาบ้านสวนพีระมิดเพราะที่นี่คือสตาร์เกต
ครับ
คือช่องทางที่จะสื่อว่าหนูทำกรรมอะไรไว้แล้วท่านเมตตาหนูที่นี่หนูก็ต้องกลับมา
ครับ
สร้างบุญให้ท่านที่นี่
ครับ
เมื่อไหร่ที่ที่ที่เปลี่ยนใจ อาการนี้จะกลับมา
อืม ครับ
นะคะ <laughs> แต่ไม่ใช่ว่าหูยุ่งวุ่นวายในชีวิตก็ต้องมาไม่ใช่นะ
ครับผม ครับ
คือมาในโอกาสอันควรมา
ครับถ้าสมมุติว่าผมไม่ว่างจริง ๆ ก็สามารถโอนเงินทำบุญได้อะไรใช่ไหมครับ?
ก็ได้ค่ะ แต่ไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะ
ครับผม ครับ
คือเหมือนกับว่าบุญเนี่ยเราต้องทำไปเรื่อยๆ
ครับ
นะคะ จริงๆทำที่ไหนก็ได้
ครับ
นะคะ แต่บังเอิญที่นี่เป็นที่ที่บำบัดทุกข์ให้คุณ ก็คุณก็มาส่งบุญให้ท่านที่นี่เท่านั้นเอง
ครับผม ครับผม
เชิญค่ะ ขอให้หายนะลูกนะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
จ้ะ
อันนี้เดี๋ยวค่อยรับทีหลังได้ใช่ไหมครับ?
อ่ะ รับไปเลยก็ได้อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้เจอปาฏิหาริย์ในชีวิต
ขอบคุณมากครับ
สฟิงค์เนี่ยจะสร้างปาฏิหาริย์ให้หนูแหละวันนี้
ที่อาจารย์บอกว่านั่งสมาธิให้นั่งวางตรงด้านหน้าด้านหลังใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผม
หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ถ้าคนใดมีความรู้สึกตัวว่าโง่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลนั้นฉลาดแล้ว แต่คนใดมีความทะนงตนว่าฉลาดอย่างพระเทวทัตพระพุทธเจ้าท่านบอกโง่ใหญ่ เป็นบรมโง่ ก็เพราะว่าพระเทวทัตท่านเป็นผู้ทรงฌานโลกีแต่ว่าจะไปปกครองพระอรหันต์
ชื่ออะไรลูก
ธนาครับ อรุณภิญโญพล
ค่ะ มาจาก
อ่า สมุทรปราการครับ
อาการอะไรคะที่หลงเหลือ
อ๋อหลงเหลือมันมีเศษลึก ๆ อ่า อยู่ตรงไหล่ซ้าย แล้วก็เมื่อกี้ขายัง อ่า โก่งอยู่บ้างครับ
ขาโก่งอยู่บ้าง อ๋อ เรามีกรณีขากัน
ครับ
ที่พระพุทธองค์ประสงค์จะแสดงฤทธิ์ ต้องให้คุณนั่งโชว์ เดี๋ยวเอาไหล่ก่อน อันนี้เป็นไคลแม็กซ์
ครับ
นะคะ เอาไหล่ก่อน ทำอะไรไว้ไหล่ที่คุยกับอาจารย์
ไหล่ ไหล่ตอนนั้นนะครับที่ เอ่อ ผม
กรรมอะไร
คือที่เห็น อือ ตลอดเลยคือ หนึ่ง เลยคือหนูนะครับที่เคยราดน้ำมันใส่หลังเขา
ราดน้ำมันแล้วก็เอาไฟจุด
อา ครับ
นะคะ ไม่ใช่ราดเฉยๆ เอาไฟจุดด้วยแล้วก็ปล่อยเขาวิ่งทรมาน
ครับผม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมาทรมานเอง แต่อุทิศบุญให้เขาแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้าอันนี้เป็นกรรมใหญ่และพระพุทธองค์ประสงค์จะแสดงฤทธิ์ตบทีเดียวหาย อ่ะ มาไหลมา อ่ะหาย
อืม ๆ หายครับ
หายไหม
ครับ
หายก็พูดดังๆ มันจะได้หายขาด
หายครับ หายครับ
อ่า คราวนี้เรื่องใหญ่ที่ขา ใช่ไหมคะ
ครับ
ทำกรรมอะไรไว้อาจารย์บอกแล้ว
ก็คือ เอ่อ เดินกระทืบเท้า
เดินกระทืบเท้า
อ่า แล้วก็ อ่า หันขาใส่พระพุทธรูป
หันเท้าไปทางพระพุทธรูป
ครับผม
นะคะ แล้วก็ชอบใช้เท้า
ใช่ ทำร้าย
ทำลายผู้อื่น
รั้ว
ถีบรั้วคนอื่น
ครับ
นะคะ แล้วก็ข้าวของอะไรก็ชอบใช้เท้าเขี่ย
ครับใช่ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นวิบากกรรมก็ทำให้เท้าเนี่ยมันมีปัญหา
ครับ
ทั้งโดนหักมาด้วยป่ะ
ครับ ใช่ครับ
ขาหักมาด้วยยัง
ตั้งแต่เด็กครับ
ยังไม่พอกรรมยังไม่หมดนะคะ นั่งลงไม่สนิท
ใช่
ใช่ไหมคะ เมื่อรับสารภาพแล้วถ้าวิบากกรรมมีแค่นี้ เดี๋ยวหนูจะนั่งแล้วสนิทเลย
ครับ
อ่ะ นั่งดู เดี๋ยวขอกล้อง ขอกล้องมาถ่าย ด้วยค่ะ ดูซินั่งได้ไหม
อันนี้ยังอ่า
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะตบให้
ครับ
ต้องลงวันนี้แหละ นะคะขอขมาพระพุทธเจ้าแล้วยังคะ
ขอขมาแล้วครับ
อ่ะเข้ามาอีกทีพี่เอาเท้าไปทางพระพุทธรูป นะคะกระทืบเท้าใส่พ่อแม่และพระแม่ธรณีขมาพระแม่ธรณีอ่ะแล้วขอให้เท้าลงเดี๋ยวนี้ค่ะขอพระพุทธองค์ทรงแสดงฤทธิ์ ให้เท้านั่งได้เป็นปกติเดี๋ยวนี้ค่ะ ครั้งแรกอาจจะเจ็บอยู่นิดหน่อยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะหายเลย อ่าขอพญายมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลจักรวาล ถ้าบาปกรรมที่ผู้ชายคนนี้ทำมาหมดแค่นี้